วันนี้ 5 กันยายนนะครับ น้องเหมียวของเราชื่อว่าดอลล่า ได้คลอดลูกออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่น้องท้องมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมา 2 ตัวแล้วนะครับ 2 ตัวแล้ว ออกมาแล้วน้องก็เลียนะครับ เลียรก เลียคราบเลือดอะไรให้กับลูกนะครับ ตอนนี้เรากำลังเฝ้าอยู่ว่าจะออกมาทั้งหมดกี่ตัวนะครับ จะออกมาทั้งหมดกี่ตัว มาอีกแล้วครับ ได้มาอีกตัวที่ 3 แล้ว เป็นสีดำนะครับ สีดำ ตัวแรกนะครับ เป็นตัวลายสลิดเหมือนแม่เลย เหมือนน้องดอลล่าเลย ส่วนตัวที่ 2 ก็สีออกสว่างๆกว่าแม่นิดนึงนะครับ ส่วนตัวที่ 3 เป็นสีดำนะครับ เป็นแมวดำ เราไม่รู้ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนะครับ ตัวที่มาเลียอยู่ตรงนี้คือพี่เขานะครับ พี่ชายเขาชื่อว่าน้องยูโรที่เลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ตัดภาพมาที่ 5 ตุลา 2564 นะครับ เด็กๆโตแล้วนะครับ ตอนนี้กินนมแม่ดอลล่ากันอยู่นะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับที่ได้มา ก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องปลาทั้งหมด 4 ชนิดนะครับ นี่คือน้องปลาวาฬนะครับ นอนหลับปุ๋ย น้องปลาวาฬเป็นตัวที่คลอดออกมาเป็นตัวแรกเลยนะครับ น้องปลาวาฬของเราน่ารัก
ดูสิ รักกันมาก รักกัน รักกัน นี่ก็อะไร นี่อะไรเนี่ย นี่ก็อะไร กัดอะไรอะ กัดอะไร แล้วนี่อะไรอีก นี่อะไรอยู่ที่หว่างขาปลายตีน กลับมาทางนี้อีก นี่อะไรอยู่บนนี้ อะไรอะ แล้วมาด้านข้างตัว ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตัวอะไรบุกเรา ตัวอะไรบุกเรา เฮ้ย ไปไหนแล้ว นี่มันตัวอะไรเนี่ย ช่วยด้วย
และวิทยาฐานะเดิมไม่น้อยกว่า 4 ปีนะคะ หรือ 3 ปีกรณีที่ได้ลดตามเงื่อนไข เดี๋ยวจะชี้แจงอีกทีว่า
ขณะที่พ่อกำลังอบรมนะครับ
มีคุณสมบัติอย่างไรถึงได้ลดนะคะ
ลูกๆก็มานอนหลับอยู่บนโซฟา
แล้วก็ต้องผ่านการประเมินตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่บกสกำหนด
น่ารัก
และทีมช่วยเหลือเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าอุ๊ยหรือว่านักปีนเขาคนนี้ทำโทรศัพท์หล่นหาย
น้องปลาทูนะครับกำลังแกล้งน้องปลาโออยู่ตอนนี้
ก็เลยไม่สามารถติดต่อได้เขาก็เลยวิ่ง มุ่งมั่นระดมหาเลยเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้น
น้องปลาทูคือตัว ขาวๆนะครับน้องปลาโออยู่ข้างล่าง
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็เลยต้องรีบทำงานแข่งกับเวลา
หนูน่ารักไหมครับ น้องปลาทู หรือเรียกอย่างว่าน้องทูทูนะครับ ชื่อเล่นของน้อง น้องเป็นผู้หญิงนะครับ